อ่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูมีเพื่อนใหม่จะมาแนะนำให้รู้จักค่ะ อ่ะมาเลย
ทำไมเด็กหล่อหน้าตาดีจังวะมาจากไหนวะเนี่ย
สวัสดีครับ ผมชื่อก้าวมาจากจังหวัดสกลนครอาจซื้อเว้าไทยบ่แข็งฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อครับ
ทำไมได้มาอยู่ที่นี่ล่ะก้าว
มานำพ่อครับ เขาเฮ็ดงานอยู่โรงงาน
ก้าวยินดีที่รู้จักนะเราเอย่ามีอะไรถามเราได้นะ
สวัสดีเอย่า
สวัสดีก้าวเราชื่อแพรวานะ เราสโนนะ
เราสายฟ้านะ ยินดีที่ได้รู้จัก
เออพอดีเย็นนี้เราชวนเพื่อนๆไปกินข้าวที่บ้านเราก้าวก็ไปด้วยกันสิ
พ่อไปได้อีหลีบ่
ไปได้สิแม่เราใจดีมากๆเดี๋ยวแม่จะทำเมนูเด็ดบ้านเราให้กินแถมสวนหลังบ้านเราก็ร่มรื่นมากเลยนะ
โอเค โอเค งั้นเราไปนำเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อเอย่าแม่คะ
อ้าวมากันแล้วเหรอจ๊ะลูก
ใช่ค่ะ คนนี้ก้าวนะคะ เพิ่งย้ายมาจากสกลนคร
สวัสดีครับแม่เอย่า ก้าวเว้าไทยบ่แข็งเด้อครับ
ๆสวัสดีจ้ะก้าวไม่เป็นไรจ้ะแม่ก็เคยมีเพื่อนเป็นคนอีสานมาก่อนพอจะฟังภาษาอีสานเข้าใจอยู่บ้างปะไปดูเมนูเด็ดของแม่กัน สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเลยนะนั่นน่ะเขาเรียกว่าปลาสลิดแดดเดียวของดีของบางบ่อเลยนะจะบอกให้
โอ้ผมบ่เคยได้ยินชื่อเลยครับ คือเป็นตาแซ่บแท้ครับ
อยากรู้วิธีทำไหมล่ะเดี๋ยวแม่จะบอกเคล็ดลับให้รับรองอร่อยชัวร์ ไปไปไป
ป๊าดเป็นตาแซ่บอีหลีครับแม่
น่ากินก็กินเยอะๆสิจ๊ะเมนูโปรดเอย่าเขาแหละโตมากับการทำปลาสลิดขายช่วยแม่น่ะเอย่าจะชอบชวนเพื่อนๆมาทานข้าวที่บ้านแบบนี้แหละจ้ะ
แม่อย่าเมาหนูสิ หนูแค่กินแทบทุกวันไม่เบื่อเอง ก็มันอร่อย
ออนเก่งอ่ะอ่ะกินได้แล้วลูก เป็นยังไงบ้างก้าวอร่อยไหมลูก
แซ่บหลายครับแม่ ผมอยากเอามือให้แม่ใหญ่อยู่สกลนครกินนำเด้ เพิ่นคือสิมักหลายคัก บ้านเอย่านะเป็นตาอยู่บักคัก แม่โตก็ใจดีกว่าเฮาหลาย
ถ้าชอบก็มาอีกสิ
เฮาเกรงใจ
มาเถอะแม่เราจะได้ไม่เหงาด้วย
งั้นอย่าว่าเฮากินหลายก็แล้วกัน
กินให้หมดบ่อไปเลยจ้า
เราคงต้องกลับมาอยู่บ้านแล้วล่ะลูก โรงงานปลดพนักงานออกหลาย พ่อก็ถูกปลดออกคือกัน
ครับพ่อ พ่อครับ ก่อนกลับพ่อพาผมไปหาหมู่ก่อนได้บ่ครับ ผมอยากสิไปบอกลาเขาครับ สวัสดีครับแม่เอยาอยู่ปะครับ
อ้าวเอย่าเพิ่งจะออกไปส่งปลาสลิดให้แม่เมื่อกี้เองนะลูก สงสัยจะสวนทางกันนะก้าวมีอะไรหรือเปล่า เข้ามารอก่อนได้นะ
พอดีผมรีบครับแม่ต้องกลับต่างจังหวัดเลยถ้างั้นฝากบอกลาเอยานนะครับ
อ้าวรีบขนาดนั้นเลยเหรอลูก ไม่อยู่กินข้าวกินปลาก่อนเหรอ
บอครับ
อ่าอ่างั้นก็ไปดีมาดีนะลูกนะ
ขอบคุณครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
แม่คะรถใครเหรอคะ
รถพ่อก้าวนะลูกเห็นบอกว่าจะกลับต่างจังหวัดกันแล้ว
ฮะ
ใช่ก้าวฝากบอกลาเอย่าด้วยลูก
แม่คะงั้นปลาตะกร้านี้หนูขอนะคะ
เอาไปไกลกว่าคนนั้นชนะนะเว้ยมีปลาก่อน โอ้ย เอ้ยค่ะไปไกลกว่า
โอ้แพ้อยู่ใกล้กว่าว่ะ
เฮ้ยมีปลาด้วย
เฮ้ยสโหน ยืมจักรยานหน่อยนะ ย่าไปไหน
เอ๊ะ
ไปไหนอ่ะ รอด้วยไอเอ๋รอด้วย ก้าวรอก่อนก้าวก้าวก้าวรอก่อนก้าว ก้าว
พ่อพ่อเบรกครับเอยาอะไรน้ำรถ
เอย่า จะไปแล้วเหรอไหนบอกจะอยู่ด้วยกันไง
เฮาบ่ได้อยากไป มันจะเป็นอีหลีเอยา
สัญญานะว่าจะไม่ลืมกันอ่ะ
สัญญา
อ่ะเอาปลาสลิดแม่เราไปกินนะเผื่อหิวระหว่างทาง เอาไปฝากแม่ใหญ่ที่บ้านด้วยนะ ของดีบ้านเรา
เฮาสิไปเรียนครูจบแล้วเฮาสิกลับมาสอนอยู่นี่เด้อเฮาสัญญา
สัญญาสองข้อแล้วนะ สัญญาทำให้ได้นะ
อืมเฮาไปก่อนเด้อ